เอาล่ะครับ สวัสดีครับผมวันนี้เนี่ยเรามาลองทำอะไรใหม่ๆที่ช่องเราไม่เคยทำกันบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณชอบถูกใจคอนเทนต์นี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ อย่างที่ทุกคนรู้กันครับ Switch สองเนี่ยจะออกวางจำหน่ายในวันที่ ห้า มิถุนายนที่จะถึงนี้แล้ว ซึ่งทางบ้านของเราประเทศไทยนะครับก็มีกำหนดการเป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ทำให้ทางฝั่งเราที่รอทางศูนย์ไทยวางจำหน่ายอยู่ยังพอมีเวลาในการทำการบ้านอยู่นะครับ วันนี้เนี่ยก็มาดูกันสักหน่อยว่า Switch สอง ที่กำลังจะมาจะมีเกมอะไรกันบ้างที่ผมรู้สึกสนใจกับมันมากๆ ถ้าพร้อมแล้วมาลุยกันเลยนะครับ Mario Kart World มาเริ่มที่เกมแรกนะครับ ซึ่งจะเป็นเกมอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก Mario Kart World หลังจากที่เราเนี่ยรอมันมาตั้งแต่ Mario Kart แปด นะยันตัว Deluxe ก็นับเป็นเวลาร่วม สิบ ปีได้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าเกมนี้เนี่ยทำไมมันถึงขายดีติดชาร์ตท็อป สิบ ของญี่ปุ่นมาตลอด แต่ว่าในที่สุด Mario Kart ภาคใหม่ก็มากันสักทีกับภาคที่มีชื่อว่า World นั่นเองครับ ซึ่งธีมในภาคนี้จะมาในแนวแผนที่ของโลกเกม Mario Kart ที่จะมีลูกเล่นแต่ละสนามที่หลากหลาย สภาพอากาศที่ท้าทายผู้เล่นมากยิ่งขึ้น รวมไปถึง trick ใหม่ๆที่ใช้ในการแข่ง ที่นอกจากระบบเดิมที่จะมีระบบ Drift และระบบ Mini Boost ในภาคนี้เนี่ยก็จะมีเทคนิคใหม่อย่าง Charge Jump และระบบไต่ขอบหรือว่าไต่กำแพงเพิ่มเข้ามา เพื่อให้การเล่นของเราหลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าความหัวร้อนของการเล่นเกมนี้เนี่ยจะต้องทวีคูณขึ้นแน่นอนครับ และในส่วนของราคา นี่เป็นครั้งแรกที่ปูนินของเราเลือกที่จะขายเกมนี้ในราคาประมาณ แปดสิบ ดอลซึ่งถือว่าไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อดีไหมนะ ผมว่ารอดูรีวิวจากฝั่งคนที่เริ่มได้เครื่องไปตั้งแต่วันที่ ห้า ดีกว่าครับ แต่ถ้าเกิดกังวลว่าเกมนี้เนี่ยจะมีคนเล่นไหม เกมจะร้างไม่มีคนเล่นด้วยหรือเปล่า บอกเลยว่าทุกวันนี้ภาค แปด นะครับร่วม สิบ ปีแล้ว คนเล่นก็ยังเยอะมากๆ มีการจัดแข่งจากฝั่ง Nintendo ตลอดครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย Mario Kart World ยังไงก็เป็นเกมฮิตที่ควรมีติดเครื่องไว้นะ The Legend of Zelda Breath of the Wild และ Tears of the Kingdom Upgrade Version ไม่ต้องพูดให้มากความครับกับเกม The Legend of Zelda Breath of the Wild และภาค Tears of the Kingdom หนึ่งในเกมที่ดีที่สุดที่ใครก็ตามที่ซื้อ Switch ไม่ว่าจะ หนึ่ง หรือ สอง ควรที่จะต้องลองสักครั้งหนึ่งครับ ซึ่งถึงแม้ว่าทั้งสองภาคนี้จะเป็นภาคที่ออกไปแล้วสักพักหนึ่งเลยนะ แต่ใครก็ตามที่ได้เล่นจะรู้ว่า performance เนี่ยมันยังอยู่ในจุดที่พัฒนาได้อยู่ครับ ใน Switch สอง นะครับก็เลยกลับมาให้เราได้เล่นกันอย่างลื่นๆสักทีนะ ซึ่งจากในตัวอย่างนะครับเราก็จะได้เห็นว่าในที่สุดเนี่ยเราก็สามารถเดินเข้าป่าโคร็อกโดยที่ frame rate ไม่กระตุกแล้วนะครับ และในภาค Tears of the Kingdom สิ่งที่ผมอยากเห็นในเวอร์ชันอัปเกรดมากที่สุด คือความตระการตาของ Wind Temple ในภาค Tears of the Kingdom ครับ ใครที่ยังประทับใจกับฉากเรือลอยฟ้า หรือฉากการต่อสู้ของบอสเคอร์เกราในเวอร์ชันอัปเกรดเนี่ยน่าจะทำให้เราทึ่งกับมันได้อีกครั้งครับ ซึ่งเราสามารถอัปเกรดจากเวอร์ชันเกมเต็มด้วยการจ่ายเพิ่มที่ราคาประมาณ สิบ ดอลลาร์ครับ ตัวในส่วนของ ดี แอล ซี ยังไม่รวมในราคานี้นะครับ ต้องซื้อแยกเองนะ Donkey Kong Bonanza ขยับกันออกไปหน่อยนะครับ กับช่วงเดือนกรกฎาคมกับเกม Donkey Kong Bonanza เกมใหม่ในซีรีส์จักรวาลของ Donkey Kong ที่รอบนี้เนี่ยมาในแนว Adventure ที่ตอนแรกที่ผมเห็นถึงกับอุทานว่านี่มัน Donkey Kong Breath of the Wild หรือเปล่านะ ซึ่งนั่นแหละครับ เกมในภาคนี้เนี่ยมาในแนวกึ่ง Open World ที่ดูเหมือน Donkey Kong ของเราจะสามารถทุบตีทำลายสิ่งของกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ใครที่ทำงานมาเหนื่อยๆแล้วอยากจะระบายนะครับ ผมว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยนะ โดยในเรื่องของภาคนี้จะเต็มไปด้วยปริศนาโลกใต้ดินที่นำไปสู่โลกขนาดย่อยๆต่างๆมากมาย ให้เราได้สำรวจกันนะครับ หากใครที่เล่น Mario Odyssey แล้วประทับใจกับ gameplay แล้วก็ดาวต่างๆที่อยู่ในเกม ผมว่า Donkey Kong Bonanza เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดจริงๆนะ โดยราคาของมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ครับ
Take it.
Hogwarts Legacy Upgrade Version มาดูที่ฝั่ง Third Party กันบ้างนะครับ เกมแรกที่ผมสนใจสุดๆก็คือ Hogwarts Legacy ที่จะมีตัวเวอร์ชันอัปเกรดมาลงให้กับ Switch 2 ด้วย ซึ่งบอกได้เลยว่าหลังจากที่ผมได้ดูตัวอย่างแล้ว โอเคล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เท่ากับใน พี ซี แต่สำหรับเครื่องไฮบริดอย่าง Switch สอง เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่เลวเลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าทำเอาเลือด Ravenclaw ในตัวผมเนี่ยสั่นไปเลยนะครับ โดยค่าอัปเกรดนะจะอยู่ที่ราคาประมาณ สิบ ดอลลาร์นั่นเองครับ Bravely Default Flying Fairy เอช ดี Remaster สำหรับใครที่ชื่นชอบ เจ อาร์ พี จี นะครับ นี่คือหนึ่งในเกมยุคทองของ อาร์ พี จี สไตล์นี้เลย และนี่คือหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดในยุค ดี เอส โดยเวอร์ชัน Remaster จะมาพร้อมกับกราฟิกที่สวยงามยิ่งขึ้น และมีการเพิ่มระบบมินิเกมโดยการใช้ระบบ Joy-Con เข้ามาครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณชอบระบบ Brave และระบบ Default ใน Bravely Default สอง ที่ลงใน Switch หนึ่ง นี่คือเกมที่คุณไม่ควรพลาดครับ โดยราคาเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ
I'm not her captive, and she poses no threat.
สี่ สิบ ดอลลาร์นะครับ ผม
I'm here of my own free will.
And playing escort.
What story do you think we'll go through now? Last one was mine, so probably one of yours.
Split Fiction
Oh, yeah!
หากคุณเป็นสายเล่นเกมแบบ Multiplayer ที่มีคนเล่นด้วยประจำอยู่แล้ว นี่คือเกมที่คุณไม่ควรพลาดครับ Split Fiction เนี่ยคือการยำรวมของเกมต่างๆที่มี gameplay ยอดเยี่ยมเข้าด้วยกัน puzzle ของเกมนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าสนุกสุดๆอีกด้วย ถ้าคุณคิดถึงเกมเก่าๆสนุกๆที่ทำให้นึกถึงวันวานที่คุณเล่นเกมในสมัยเด็ก เกมนี้เนี่ยต้องลองครับ โดยตัวเกมนะครับจะมาในราคาประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์นะ
Super Mario Party Jamboree is getting an upgrade on Nintendo Switch two.
Super Mario Party Jamboree plus Jamboree ทีวี Version
The upgrade expands on the base game and adds new features, including
มาที่เกมสุดท้าย ของ list ผมนะครับ ก็ย้อนกลับมาที่เกมของปูนินอีกรอบ โดยตัวเกมเนี่ยจะขยับไปไกลหน่อยนะครับ
mouse controls,
ก็คือปลายเดือนกรกฎาคมนั่นเอง นี่คือเกมที่สายปาร์ตี้สายครอบครัวยังไงก็ต้องมีติดไว้ครับ
audio recognition,
ซึ่ง Super Mario Party Jamboree จริงๆ
more expressive rumble,
คือเกมที่ออกไปแล้วใน Switch หนึ่ง แต่ว่าใน Switch สอง นะครับ
and gameplay that uses a camera accessory,
ก็จะมีตัวอัปเกรดเวอร์ชันที่จะถูกเพิ่มเข้ามา ก็จะมี ระบบกล้องที่จะทำ
all of which can be accessed on Switch two.
ให้การเล่นนี่มี ความสนุกยิ่งขึ้น เพราะมินิเกม ใหม่ๆที่ จะถูกอัปเดตเพิ่ม
Let's check out three new and updated modes.
เข้ามา ซึ่งจะมีมินิเกมที่จะต้องใช้กล้องด้วย ซึ่งจาก ในตัวอย่างเนี่ยบอกได้เลยว่าปั่นสุดๆไปเลยนะครับ
Hit blocks to collect the most coins.
โดยราคาอัปเกรดเนี่ยจะอยู่ที่
Guide an R C car with your voice.
ประมาณยี่สิบ ดอลลาร์นั่นเองครับ สำหรับใครที่อยากมีเกมปาร์ตี้กับเพื่อนๆ
And compete in other minigames using full body movement and sound.
ดีๆสักเกม Super Mario Party Jamboree น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะ
Finally, take a ride on the mouse-controlled Carnival Coaster. With the safety bar lowered and secured.
Splatoon สาม เอาล่ะ ถึงแม้ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมจะบอกไปว่า Super Mario คือเกมสุดท้ายนะครับ แต่ว่าเกม Splatoon สาม เนี่ย อันนี้ผมจงใจใส่เข้ามาครับ ถือว่าเป็นเกมแถมนะ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีเวอร์ชันอัปเกรดอะไร แถม ดี แอล ซี ก็ปล่อยออกไปแล้วด้วย เกมเนี่ยก็อยู่ในช่วงซาซาอยู่ แต่ที่ผมสนใจคือระบบเมาส์ของ Joy-Con ที่อยู่ใน Switch สอง ครับ ซึ่งผมอยากรู้มากๆว่ามันจะช่วยเปลี่ยนประสบการณ์ในการเล่น Splatoon สาม ของผมไหมนะ ก็ถือว่าผมเนี่ยเอาใจช่วยสุดๆ และหวังว่า Splatoon สาม หรือว่าภาค สี่ ที่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ จะจุดกระแสในบ้านเราติดสักทีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ list เกมที่ผมอยากเล่นนะครับ จริงๆเนี่ยยังมีเกมอีกเยอะที่ผมสนใจอีกนะ แต่ว่ามันก็ยังอีกสักพักเลยนะครับที่เกมพวกนี้จะออกมา อย่างเช่น Pokemon Legends แซด เอ Hyrule Warriors Age of Imprisonment หรือว่า Metroid Prime สี่ ภาค Beyond นะครับ ไว้ถ้าเกิดมีข้อมูลเพิ่มนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีแล้วกันนะครับผม เอาล่ะ และนี่ก็คือ list เกมคร่าวๆของผมที่อยากเล่นใน Switch สอง เพื่อนๆมีเกมไหนกันบ้างแวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนในวันนี้นะขอตัวลากันไปก่อน และขอย้ำกันอีกรอบ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์เรานะครับ ถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ